อ๋อมุมนี้งามอยู่พี่น้อง
อุ้ยออกคักเด้อพี่น้อง
ย่างเรื่อยพ่อเรื่อย
หังบ่เป็นหมู่เนาะ
เกิ ดยายไปทัวเลยพี่น้องพวกนี้ พี่เอาทั้งในพี่
ทางในพี่ก่อนเนาะ
พูดบาน
เอา
สวัสดีย่ำเช้าๆพี่น้อง ทักทายกันเช้าวันที่14กรกฎาคมปี67ไม้ที่เขาตอนนี้ก็คือไม้ปลาบ้านน้องเมกพอกันแต่เช้าในเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดินทางกับยายเกดอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมาลุ้นความใดความหมายนำกันพี่น้อง ให้พ่อช็อตได้มือนี่
ช็อตแรกแห่งหมานพ่อน้ำเพิ่นแหละพี่น้องเป็นเห็ดปวก หลายพื้นที่ปวกจิกปวกเขาดอเริ่มเกิดเด้อพี่น้องตอนนี้
เอาพ่อน้ำเพิ่นแล้วหมานได้มือนี่
ช็ อตแรกแห่งหมานเป็นเห็ดปวกเป็นตะหมานอยู่มื้อนี้หูขางามแห่ง
มึง ขาเพิ่นไหม
บรรยากาศกะเป็นคือเดือน11เด้อพี่น้องตอนนี้ บรรยากาศอึมครึม
ตกตลอดเนาะฝนเนาะ
ฝนหย่อยปอแป๊ะปอแปะแต่เป็นฝนบ่หนักดอกพี่น้องเต่านี่ ฝนหนักผ่านมา 2-3 มื้อหนักคักอยู่
โอ้ยฝนอีก
โอ้ยออกน้ำเป็นสีตอนจูมไปจะไปเห็นเนาะ
มีเห็นเนาะ ก็ขี่รถผ่านทุกมืออยู่ <laughs> มึงในพญเรียน
คันออกมองเป็นแปลนที่เห็นอยู่
ขาไหมโอ้ย
แต่ว่าขางามอยู่น่ะ ดูน้องกันเงาๆอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้เอาหากินขางทางเด้อพี่น้องบาดนี้ บัดสิมานขางทางจอดรถก็เห็นเลยบาดนี้
เอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวเล็กก่อน
นี่โอ้ยเมื่อวานมันจูมเนาะ
โอ้ยเมื่อวานก็ขับผ่านอยู่
โอ้ยกับไฟสิว
ตอนจูมมันก็คือว่าล่ะพี่น้องบ่เห็นดอก
บ่จ้ะ เอาได้เก็บบานกำลังบานงะเนาะ
กำลังบานงะ เอาถอยมาพี่
พอกหัวเก่าใหม่เนาะ
เอาไปมาพอโมใหญ่เติบเด้อพี่น้องบานนี้
โอ้ย
ให้ยายเกดเขี่ยออกซะก่อน
สาว บ่เกี้ยบ่ได้
เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่ใต้ใบไม้ใบตองพี่น้อง
พี่เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ยังวะ
ถือว่าโมใหญ่เติบอยู่ ตัวนี้จนอันบานเต็มทีนี่
อุ้ยออกหกโพดเห็นป่ะ
จูมยังสิเห็นเนาะ
โอ้ยบ่เห็นเลยแล้วกัน
บานกระแสบคือเขาล่ะพี่น้องเฮ็ดปวก
แซ่บ
บ่พอตอนจูมก็เอาตอนบานนี่ล่ะ
ว่าแต่ได้เก็บ
แสงก็บ่ทันปานใดเด้อพี่น้องยังเสาอยู่
6 โมงกว่าแล้วละ
มันครึ้มฝนนำ
มันครึ้มฝนจ้ะ โอ้ย
โมนี่ โอ้ยอยากพอตอนจูมเด้เนาะ
พ่อบ่ได้เด้พ่อใหญ่ มันหกแห้ง
มันหกแห้งเนาะ
หกแห้งจ้ะ
เกิดหกขนาด
โอ้ยขา
ฮะบานกระแสเพื่อกันล่ะ
แต่ตัวน้อยเห็ดเท่าเด่น
เป็นยอมเป็นยอมเป็นยอมอยู่พี่น้อง
ป่านนี้พากันข่อยย่างก่อนเจ้าเนาะผู้มีแบดบ่เห็น
เห็นข้างทางจับเบิ่งมันแม่นหยังว่าจับมันมาเบิ่งดอกหนึ่งจังหัวเป็นเห็ดปวก
มันตีขย้อนสิให้พ่อจนได้จับเบิ่งดอก
มันมีแบดพี่น้อง เห็นขาวๆก็เลยจับเบิ่ง
นี
ขาสาบห่ลาบอยู่กำลังงะพี่น้องตัวนี้
กำลังหา
โพ่นเดียวกันนี่ล่ะเกิดออมโพ่นอยู่ ปานเห็ดปวกขาวเนาะ
คุณจ้า แม่นจ้ะ
ดอกงามแห้งทั้งโพ่น
ก็ต้องเอาสุดก็ได้ดอกเนาะ โอ้ยบางแน่บางแน่
เอาไปขูดกินคือเก่า งามแห้ง พี่กำลังจูมกำลังงะตัวนี้
ดีจ้าเดี๋ยวนะ โอ้ยหก แล้วได้รุ่นนี้เนาะพญเดียม
จักตาหนึ่งเนาะ
อุ้ยขา
พี่น้องตั้งปีเป็นขาวๆอยู่บ้านนี่เอาลุย
ลุยแหละกันแนว
เกิดยายกันเป็นยอมเป็นยอมอยู่อ้อมโพ่นเลยเด้อพี่น้องโพ่นเดียวนี่ล่ะ
ที่แรกพ่ออยู่ยอมโพ้นทางนั้นเนาะ
เอาไปมาหมองเดียวได้แกงอยู่เด้อพี่น้องนี่
โอ้ยขันพออยู่หกนี่
กันพอตอนจูมเนาะ
แม่นจ้ะ
ปวกจิกปวกกระดอเกิดเร็วแห่งพี่น้องปีนี้
เดี๋ยวเด้อ
พี่
โอ้ย
ป้าแถบนี้เริ่มได้เก็บหลายแล้วพี่น้อง เมื่อนี้ไผก็สิได้อยู่ดอกเมื่อนี้เนาะ
แม่นแม่นโย
เห็ดปวก
น้ำปลายางก็ออกเด้
น้ำสวนหยอกสวนยางก็ออก ปกติเพิ่นสิออกแบบนี้ช่วงเดือนตุลาพี่น้อง
มาเร็วเนาะ
ปีนี้มาเร็วอยู่ สภาพอากาศนี่ล่ะ
เด้อ มันหกแห้งจ้ะพี่น้อง
ตอนเห็ดปวกสิเกิดนี่ก็ฝนตกหนักพี่น้องสองมื้อ ตอนนี้ก็เปลี่ยน อากาศเป็นคือเดือน11นี่คือฝนหย่อยฝนลิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยให้อ่างในพญเดียมขามึงเนี่ย
อุ้ยขางามแฮง ยำขวบขวบเนาะ เอาเห็ดปวกคือกันล่ะนะ
พี่น้องเอ้ย เปิดไว้เพิ่นจะหนีกว่าได้เอินลบมา <laughs> ไปใส่เราพญเลี้ยมก็บ่ได้
เปิดไปตองไว้จำบ่ได้บาดนี้ เอา
อุ้ย
เปล่าสิไปเบิ่งหมองเคยเก็บพี่น้อง เปิดอุ้มตะโลโคกหาเอา โอ้ยแม่นจูมกับบ่เห็นดอกพี่น้องหกแบบนี้
หกแห้ง
นั่นโคนเดียวได้หลายเติบเนาะ
ได้อ้อเลยจ้ะ
เอามันแต่เศร้าอยู่พี่น้องมื้อนี้ช็อตแรกแห่งมันเป็นเห็ดปวกเลยมื้อนี้ ฮะรวมรุ่นความมันนำกันยาวๆคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้เป็นธาตุน้อยพี่น้อง
หน่อยจ้า
ทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดทานเกิดพี่น้อง
เกิดน้ำกันเลยเนาะ
เห็ดกอเห็ดดินเห็ดร่วมก็เกิด ตัวนี้เห็ดกอ
กำลังที่ว่าเห็ดปวก
โอ้ยหลีดีแห้งพี่น้อง แม่ดอกยางงามเลยพุ่น ตัวนี้เห็ดหนาหวานแม่นบ่
เห็ดหลังซ้ำ
หลังซ้ำบ่
แม่นจ้ะ
โอ้จุ่มงามแห้ง ตัวน้ำกันพี่น้องสิไปตำเอาเห็ดปวกอยู่ไสอีกบัดนี้ เอาเห็ดกอพี่น้อง
โอ้
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
อู้ขายางงามพุ่น
โอ้ย
เอา
พี่อีกจ้ะ
หมานหลากเฮ็ดอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ เนี่ยเด้ออีกจุ่มนึง หลีไต่ค้อนอีกบ่
นี่ไต่ขอน เฮ็ดใจเกียรติมักหลี
เฮ็ดกออีกบ่
เฮ็ดก่อน
อู้จักสิตามเฮ็ดหยังพี่น้องบาดนี้ตามเฮ็ดปัวกระพองกันบาดนี้
เดี๋ยว
เฮ็ดกอกระพอเรื่อยบาดนี้
น้ำจะข้าวกัน
แม่พี่น้องเพิ่งน้องก็ขึ้นใหม่บาดนี้
อุ้ย
เอาเดายากเด้อพี่น้องเฮ็ดรอบนี้ เฮ็ดปัวก็ขึ้นพ่อเฮ็ดปัวผึ่งดำพี่น้อง เอาผึ่งขาลายพี่น้องบาดนี้
เป็นหมู่เลยจ้ะ เริ่มเด้พ่อใหญ่เหลี่ยม
เกิดทุกเฮ็ดได้บาดนี้
พอสิน้ำเฮ็ดหยังมื้อนี้เหรอ พี่อีกพี่
โอ้ยอยู่หันยังจูงงามแห้งบาดนี้เฮ้ย นี่จังแมนของแถน ดอกคุกหมกนี่ บางหันเพิ่นดอกขาหน่อยแห้ง FC พี่น้องที่ชื่นชอบเพชร เพิ่งร่วมต่อไปก็ มีสิทธิ์ลุ้นแหละพี่น้อง ที่เริ่มดีเกิดดีเบิดทุกเฮ็ดบาดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ผึ่งดำเริ่มแล้วพี่น้องจูงงามแห้งบาดนี้
ดอกหน่อยเอาไว้เนาะ
เอาไว้ผลจูมนึงตุปุอยู่
อุ้ยพี่อีกดอกหนึง
ไหนล่ะ
พุ่นพุ่น
ฟังพุ่นบอก
จ้า
สีหลากหลายเลยพี่น้องบาดนี้
อุณหภูมิใดแล้วเด้อจ้ะ
พอเป็นย่อมพี่น้องบาดนี้
เทิงเฮ็ดเผิงขมิ้นเนาะ
เพิ่งกระเม็นก็โยมกันเนาะ
แม่นจ้ะโอ้งามตัวเลย เอาเก็บเฮ็ดเผิงมานี่ โอ้เฮ็ดเผิงก็ออกเนาะ
เพิ่งกระเม็นก็ออก
จ้ะ อีกจุ่มหนึง
แน่
เด้จุ่มเด้อนี่
กำลังบานงาพี่น้อง
โอ้ย
จักเกิดจังไดเด้อพี่น้องเฮ็ดปวกนี่
แม่น นี่จ้ะ
เอาดูน้ำกันว่าสิตำหมูใหญ่บ่
เจ้าข่อยย่างมากข่อยก็พอหลายมองอยู่เด้เนาะ
มีดอกหนึงงาม
อุ้ยงามแฮงเดียว
ๆกำลังบานพี่น้องตัวนี้
นี่จ้า
มีทั้งบานทั้งจุ่มทั้งงา
แม่นพี่
กินขามันดอกพี่น้องตัวได้บานปวกจังได้จังเกิดยายไปทั่วทีบาน
ยักย้ายขนาดเนาะ
มึงเนี่ยพี่น้องเกิดยายไปทั่วทีบ
อุ้ย เนี่ยจุ่ม
ป่านเห็ดปวกไก่หน่อย
แม่ <laughs> ใหญ่ก็เห็ดปวกไก่หน่อยอยู่
เอาอีกสองดอก
งามเลยก็สิพอหมูใหญ่ <laughs> พอเรื่อยเนาะ
สร้างตัวหน้าว่าแต่พอเรื่อยจังสิ พี่น้องเกิดไปมองละดอกสองดอกแต่ว่าพ่อเรื่อย
พอเรื่อย
เอา พอละเทื่อละตอนนี้ก็บตีดอกพ่อเรื่อย
แมน พี่จ้ะ ฮะ โอ้ยขาเพิ่นโอ้ยพี่น้อง
ขาเหงาอาดหลาดเด้อพี่น้องกู
มันเหลือข้าเจ้า
เขาเจ้าเก็บก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยเหลือหมองละดอกสองดอก
ตอนนี้เขาก็มีแห้งแล้วนี่คุณ มันเป็นเห็ดดอกเดียวเด้อพี่น้องพี่ข้องกระเจ้าไต่ตะขึ้น
เขาเจ้างานไปก่อน
แม่นจ้ะ
เป็นปวกจิกเด้อพี่น้องบ่แม่นปวกดอกเดียว
บอจ้ะเขาเจ้าเอาไปก่อน
พี่น้องมีแต่ดอกงามๆแต่ว่ามองละสองสามดอก
มันพันถึงหนาคักบ่
ปวกจิก
มึงเถอะขา ปุ้ยปุ่น
ขาบักยาวหนึ่ง เอาผลดอกหนึ่ง เอาเดี๋ยวก็พอหมูใหญ่ผลดอก
มันต้องมีแม่เนาะ
เอาเก็บเห็ดปวกแปลกๆพี่น้องมื้อนี้
บ้านยามเพิ่น
มองละสองสามดอกแต่ว่าเกิดทั่วป่าเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ป่าบ้านเด้อนี่
เปลี่ยนไม้มาป่าบันบกพี่น้อง เมื่อเสาร์อยู่น้องยังแถะเนาะ
นะได้อยู่
เอากินขามัน
<laughs>
เอาโยมนี่งามอยู่พี่น้อง
อุ้ยออกคักเด้อพี่น้อง
ย่างเรื่อยพ่อเรื่อย
หังบ่เป็นหมู่เนาะ
เกิ ดยายไปทั่วเลยพี่น้องตรงนี้ พี่เอาทั้งในพี่
ทางไหนพี่ก่อนเนาะ
พูดบาน
เอา
เพิ่นอยากบังเนาะ
<laughs>
ไม่อยากให้พี่น้องเห็นน้ำบ่
คืออยู่
ยางงามปานนั้น
พี่จ้ะ
พูด
ยายค่ะ
ออกยายไปเงาใหม่พุ่นบานนี่
แม่นบ่
เฮ็ดยังจังเกิดแนวนี่
มัน
เกิดคือพายุอ่อนบ่
แม่นพี่
พายุอันนั้น
พายุหยัง <laughs> จะเว้าซื่อทอด
พี่
พายุเว้าซื่อบ่ได้
พายุแปลกๆเฮ็ดก็เกิดแปลกๆอยู่พี่น้องได้เก็บเรื่อย
มันยายมาแต่ผุนเนาะ
ออกยายไปเลยเงาเป็นซ้ายไป ยุ่มละ3 4 5ดอก พูนบานนี่พูน
งามเลย
กำลังงาๆตัวน่ะ ห้อยหลายดอกตัวอยู่หั่น
หลายดอกตัว
เกิดต่างให้พี่น้องเฮ็ดปวก
เก็บเรื่อย
มองละดอกสองดอกเก็บบ่เศร้ามันแท้ล่ะ
โอ้ยเต็มตาหน่อยแท้จิ
มันเกิดยายกันในบริเวณเดียวๆนี่ล่ะพี่น้อง
แม่นจะเวิ้งเดียวเนาะ
เรื่องเดียวยายไปทั่วเลยพี่ ถ้าพอตอนจูมยางงามอยู่ได้นี่
มันสิบ่เห็น
ตอนจูมบ่เห็นเนาะเพิ่นบ่เป็นหมู่เอา
แม่น
ทั้งผลบ่
เออตัวเห็นทางไหน
พี่
เอ้า
คนละทางพี่
เดี๋ยวได้อีกดอกนึง
เห็นทางพี่
โอ้ ยายเป็นแถวไปพุ่น
โดดไป
แม่นเบิด
โดดไปพุ่นดอกนึง
ขางเจ้าไปหัน
อยู่นี่เป็นหมู่เลยเนาะ
เป็นหมู่เลยจ้ะ คันจุ่มก็บ่เห็นดอกพ่อใหญ่
ต้นไตใบตองแล้วเลยเนาะ
<laughs> แต่มันออกเป็นหมู่เขาก็สิเห็นง่ายบ่ล่ะ อันนี้เพิ่นออกยายจ้ะ
ที่สองสามดอกก็บ่ตีดอก
โอ้ยได้เก็บเรื่อยเวิ้งเดียวเนาะ
จักดอกสอง
สองจ้ะ เอางามตัวนั้น พูน
ดอกงามคืออยู่ดอกเดียว
ดอกเดียว
ตัวนี้เพิ่งขมิ้นพี่น้อง ส่วนเฮ็ดดอกเฮ็ดดินหลายอยู่เด้อพี่น้องบ่ได้ทายถ้ำตัวนี้ไข่ดงพี่น้อง
ไข่ดงจ้าไปกี่ปน
พ่อเฮ็ดหยัง
เครื่องดำ
เอ้ยคือดอกงามแต่บาดนี้ เพิ่งดำสองดอกยางงามพี่น้อง
<laughs> นักดอกกิน
บานเต็มทีแต่บ่ทันเถาเด้อพี่น้อง
ย่างจ้ะ
โอ้ยางสวยอยู่
เฮ้ย
ไข่ดงอีกดอกนึง
นี่คุณสองดอก
ผู้เฒ่ามากแต่เด้อนี่คุณสองบ่
สองจ้ะ
สามดอกบ่แม่นสอง
เคยเห็นสอง
มันเดียมติดกันอยู่
สอง
สองสามกับปุ่นเด้
ใช่โอ้
ปุ่นเด้
โอ้บ่เห็นตัวนี้
เอาอยู่บ่คือหลายแถวบ้านนี่ ไข่ดงมึงแน่ นี่เป็นหมู่เลย
เอาจุ่ม
จุ่มเอาแต่จุ่ม เออนี่จุ่ม นั่นกันหลายเหลือกได้พี่น้องบ้าน ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะ
ไอ้ผู้เฒ่ายางไฟตำปน แม่นเบิดเอาโหลดพี่ บ่ท่านเฒ่าได้กำลังบานงาๆพูนทั้งคุณแห่งจูงงามแห่งบาน
ใช่
พูนต่อหนาพูน
โอ้ มื้อนี้ว่าเอาเนาะมันสิเต็มตา
เต็มตาบ่มีแนวใส่เด้
โอ้เอาคนดูดอกนี้ฮะ
สิได้เนาะ
เสียดาย
มีแต่ดอกงามๆพูนดอกพูนจูมพูน
อ่ะพ่อกัน ผึ่งดำ
จูมงามแห่งตัวนี้
เป็นเห็ดผึ่งดำเต็มตาที่เอาเบิดทุกดอก
ฮะคันเต็มตาบ่มีแนวใส่พอ FC ฝาก FC ของหน้าฮอ นะรอบนี้เกิดแปลกๆพี่น้องเฮ็ด ดอกละยอมสองยอมไปพี่น้องเดี๋ยวกระมานดอก
หมามันจีละโอ้ต้นจูม
จูม
อุ้ย ทางออกบ่หลายเนาะ มองหลายเอ้าพี่ จูมเพิ่น
เกิดบ่แม่นยามทีละนี่
แม่น
ปกติเฮ็ดปวกตัวนี้สิเกิดเดือนตุลาพุ่นเอ้าพอหาละโงกเนาะบาดนี้
พอฮอดละโงก
หาเฮ็ดปวกเอาอยู่บ่เฮ็ดละโงก
บ่เอาดอกเก็บแล้ว
หลักๆตามหาเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้ แต่จะเขียนว่าพอเฮ็ดหยังก็เอาเบิดว่าซั่น
เอาเบิดละเนาะ
เอ้ามีหอดเห็ดกอบัด มึงไงพี่น้องสองดอกคุณตัวนั้น
สองดอกจ้ะ
สองดอกงามๆเลย เกิดเบิดทุกเห็ดอยู่พี่น้องแล้วแต่ที่ไปปลูกไปหมานเอา ยังปวกไก่หน่อยบ่
ปวกให้หน่อย
อุ้ยเนาะ
จูมัน
เอาสองดอกพี่น้อง
ให้ปวกสองดอก
<laughs> มันเป็นปวกน้ำแกงได้ตัวนี้
บ่ให้ปวก
เป็นปวกดอกเดียว
เพิ่นอยู่สองจ้ะ
อยู่นี่มีสองดอก
ให้ปวกสองดอก
เป็นเห็ดปวกดอกเดียวแล้วเพิ่นเกิดสอง
แม่น
เห็ดปวกแม่หมายพี่น้อง มันเป็นปวกจิก
โอ้ย ขา
ลักษณะเพิ่นขายปวกตาบเด้
แม่นจ้ะ เห็นบ่ขาก็แม่นแล้วลูก
อีกมุมนึง ส่วนมากที่เป็นบานงะเนาะ
แม่นจ้ะ ใช่เราได้เก็บอยู่
แบบหัวแหลมหมักหมวยบ่มีเลยพี่น้องทางเงาใหม่ เก็บเล็กผสมหน่อย
ก็คือ
มานอยู่เด้อล่ะพี่น้องเครื่องกระตาแหละตอน
เครื่องตาหน่อยอยู่
เกิดยาย
มันบ่คือเห็ดปวกจิกเนาะ อันนี้เห็ดปวกหยังก็
บ่คือปวกน้ำแกง
พูนเลย
ใช่ล่ะ
พูน
โอ้ปูนเกิดยายไปทั่วพี่น้อง
ตัวตีบเนาะ
ปวกเขาดอน่าเนาะ
ปวกกระดอเป็นโมเด้อปวกจิก
คันในพ่อหมูใหญ่เด้
ปวกจิกสิบ่เป็นโมจ้ะ
มึงเนี่ย โหลดไปปีอีกดอกหนึง
นี่อีก โอ้ยตะขาเป็นยาวแฮะ
โผล่ขึ้นหางค้อนก็คิดว่าแม่นนั่น โดดมาปีอีก
โอ้ยายกันไกลแห้ง
ยายกันไปทั่วเอาหลดยังวะ
กินบ่ได้ นี่ ตอนนี้เหลือตะขาบ่เอา
เอาเก็บหมองละสองสามดอกอย่างสีแล้วยามแกงเสียเลยบ่ได้ว่างสอนได้นี่
<laughs>
ถือไว้เลย
เจ้าโขตีนบ่
<laughs> ให้บอกหาหยานะเป็นยมอยู่พี่น้อง ถ้าเป็นปวกเขาดอเพิ่นสิบ่เป็นอย่างสีเด้อพี่น้องสิเป็นแผ่นไปเลย
บ่แล้ว อันก็ได้พ่อหมู่หนึ่งแล้วก็นั่งใส่เลยทีละ ปวกกระดอน ใครอยู่ดอกปวกนี่ก็
มันใครแต่ว่าพอเรื่อยอยู่
พอเรื่อยอยู่จ้ะ
แต่ว่าหมู่บ่ใหญ่
คนที่ละโงกบาน
เอาบานหนึ่งเอาเลย เอาจุ่มหนึ่ง อยู่นี่หลายดอกอยู่พี่น้อง
จูมมันอยู่ หลายดอกอยู่จ้า เอาสองหมุนจน เห็นว่าเป็นดอกเดียว
ยังคนบ่
เมียน
<coughs> อ่ะมีเสียงคนกับเสียงเงียบๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง
<laughs>
จุ่มเลย
มึงจะจูมเพิ่นเป็นหยังเนาะ
เป็นอายเห็ดปวกไก่หน่อยอยู่นิดนึง โอ้ยเห็ดหยังคือเกิดคักเกิดแน่แต่พี่น้องนี่ แต่เป็นเห็ดกินบ่ได้ดอกพี่น้องแต่อ่อนปวกดอกเดียวบ่
บ่ปนน้ำแกงแล้วพุ่นเขาเจ้ากีมทางหลังเจ้า โอ้ยมันในอีหยังไอ้เพิ่นมันพาคือ
ดอกเดียวก็เก็บดอกเดียวนี่ล่ะพี่น้อง เก็บดอกเดียวบ่เศร้าเดี๋ยวก็เต็มตาเอ้ยจูมปันเห็ดปวกพี่น้องมึงเนี่ย
ว่าสิบ่เอาหรอกเอาไปผู้เฒ่าปนกัน
เป็นเห็ดไข่ดงเด้อพี่น้อง โอ้จูมบ่แม่นจูมเห็ดปวกบ้าคันจูมเห็ดปวกดอกซ้ำนี่ไข่อยู่สิมานเร็วอยู่
มานได้อุ่นแล้วเจ้าดอกเต็มตาที่
สมมุติว่าเอาเนาะ
<laughs>
อ่ะคือสิแม่นเบิดหมานอีกแล้วล่ะพี่น้องเดินทางสองหมายเด้อพี่น้องมื้อนี้ หมายแรกพากันเขาป่าบ้านน้องเมกบ้านน้องเมกะหมานอยู่พี่น้อง ช็อตแรกแหกหมานอยู่บ้านน้องเมกก็เป็นเห็ดปวกเนาะ
แม่นจ้า
แต่ก็เปลี่ยนไม้มาบ้านบกพี่น้องได้ข่าวน้องนงเพิ่นโทรบอกว่าบ้านบกเห็ดปวกออกก็เลยพากันเปลี่ยนไม้มาเบิ่งพี่น้อง มาฮอดบ้านบกกับหมานหลายอย่างอยู่พี่น้องเทิงเห็ดปวกเห็ดดินเห็ดรวม
เห็ดเผิ่ง
บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ทายเด้อพี่น้องเห็ดดินเห็ดรวมหลักๆสิเน้นเห็ดปวกล่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นหมู่บ่ใหญ่เนาะ
หมู่ละสี่ห้าดอก
หมู่ละสี่ห้าดอกเป็นย่อมพี่น้องแต่ว่าก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ได้เครื่องกระตาอยู่ ฮะได้แกงใหญ่อยู่พี่น้อง พอดีแกงเนาะ
จ้า
ได้แกงหนึ่ง จับสอนบ่ว่างเลยเด้อพี่น้องนี่
นี่
อ่ะส่วนตานี่ก็สิเป็นเห็ดเผิงเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปหลากหลายเห็ดอยู่พี่น้องตานี่ก็ได้ จำพวกเห็ดเผิงนี่ก็เริ่มเห็นมาหลายแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็เดายากพี่น้องว่าเพิ่นสิเกิดต่อหรือว่าเพิ่นสิจังใดสภาพอากาศปีนี้เดายากพี่น้องเห็ดก็ได้ อ่ะยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องมื้อนี้ หลังจากเอายอดได้ยอดมันให้พี่น้องรับชมแล้วก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นความหมานนำกันอีกมื้ออื่นพุ่นละพี่น้อง อ๋อพี่น้องคอยลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิแม่นฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ละพี่น้อง ก็ได้กระมานอยู่สั่งเห็ดปวกเนาะเห็ดปวกเห็ดผึ่งเห็ดดินร่วมทั่วไป
จ้า
ลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องบาดนี้อยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่มื้ออื่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ